สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วค่ะทุกคน หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ ความสำเร็จของคุณมีผลกับใครบ้างนะคะ การที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีผลต่อใครหลายๆคน อันดับแรกเลยคือตัวเรานะคะ อันดับต่อไปเลยก็คือคนที่อยู่รอบนอก ทั้งเป็นผลในทางที่ดีแล้วก็ไม่ดี เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยมีผลนะคะต่อใจหรือมีผลต่อใครบ้างมาดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวหน่อยขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ โดยที่หน่อยจะใช้ไพ่ ทาโร่นี้นะคะ Moon Shadow อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูว่า ความสำเร็จของคุณมีผลต่อใครอ่ะมาดูสำรับนี้ก่อนดูพลังงานว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะ ระดับไหนแล้วก็คุณอยู่ในจุดไหนแล้ว หรือว่าชีวิตคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอเคมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะหน่อยอาจจะไม่สามารถที่จะไปกดตอบได้ทั้งหมด แต่ว่ามาขอบคุณกันในคลิปนะคะถัดๆมาอยู่ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทั้งคนที่ให้มาทางหลังไมค์นะคะ การโอนค่าครูมาให้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการกดปุ่ม Super Thanks หรือแม้แต่กระทั่งคนที่ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะคะ โอเคมาดูกัน พลังงานตัวตนของคุณความสำเร็จในชีวิตของคุณ เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์แล้วนะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ขอให้ดึงดูดคนที่มีพลังงานนะคะ อย่างที่หน่อย อ่านกำลังจะอ่านเนี่ยนะคะ ขอให้ดึงดูดเข้ามานะคะ ฟังคลิปนี้น้อมรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ ทุกคนสิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้นะคะ โอเค ไพ่สำรับนี้จะค่อนข้างลื่น แต่ว่ามีความเป็นวินเทจสวยงามมากๆนะคะ ใครที่ชอบธีมแบบวินเทจนักสะสมหรือว่านักอ่านไพ่นะคะ สามารถที่จะใช้สำรับนี้ได้อ่ะเดี๋ยวไหนจะขอเปิด5ใบเลยแล้วกันเนาะนะคะ โอ้โห มาใบแรกก็ราชินีเหรียญเลยอะ สุดยอด <laughs> พลังงานของคุณ โอ้โห The Star นะคะ อุดมสมบูรณ์ไม่พอนะคะ เป็นคนที่มีความสุขในจุดยืนของตัวเอง แล้วก็บางคนมีชื่อเสียงด้วยนะคะ The Sun โอ้โห ความสำเร็จพอไหม นะคะ อ่ะโอเคหน่อยไปปิดไฟมา ทุกคนพลังงานของคุณคือ The Sun มากันการันตีอะความสำเร็จ แล้วใบแรกก็คือราชินีเหรียญ คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตการเงินมีความนิ่งมากๆแล้วนะคะ แล้ว The Star น่ะนะคะ บางคนเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นที่รักเป็นที่เมตตา มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นคนที่คนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น มีพลังมีกำลังใจ แล้ว The Sun มาการันตีความสำเร็จของคุณนะคะ จะไม่ให้หน่อยแบบกดกระดิ่งได้อย่างไร คุณคือใครคะ คุณคือคนที่มีพลังในตัวเองในการที่จะพาตัวเองเนี่ยก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะ ไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ไปสู่เส้นทางที่คุณได้วาดฝันเอาไว้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห การประสบความสำเร็จของคุณ ไพ่สำรับนี้ โอ้โห Temperance ทุกคนคะ ไพ่ Major มาถึง 3 ใบนะคะ เป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้น ทั้ง The Star The Sun แล้วก็ Temperance คุณน่าจะมีการ หน่อยว่าชีวิตคุณได้ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่ายแล้วแหละ นะคะ ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่ายแบบชัดเจนมาก ชีวิตของคุณมีการโยกย้ายเปลี่ยนถ่าย คือความสำเร็จของคุณเนี่ยนะคะ โอ้โห พลังงานเนี่ยขอน้อมรับด้วยได้ไหมนะคะ พลังงานของคนในวันนี้นะคะ การประสบความสำเร็จของคุณมีผลต่อใคร อันดับแรกเลยคือ คุณได้ยกระดับตัวเองแล้วค่ะ นะคะ การประสบความสำเร็จของคุณคือคุณอยู่ในจุดที่ ไม่ได้ขัดสนในเรื่องของเงินทอง นะคะ หรือบางคนบอกว่าตอนเนี้ย ยังต้องได้หามาใช้ไปอยู่ แต่คุณก็ไม่ได้ติดขัดแล้วนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของคุณนะคะ หากคุณอยู่ในจุดที่สามารถที่จะบริหารจัดการการเงินของตัวเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว เห็นผลลัพธ์แล้ว มีความนิ่ง มีความเสถียรแล้ว เนี่ยคือพลังงานของคุณ บางคนเนี่ยนะคะ มีรายได้จากการทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ นะคะ ไม่จำเป็นต้องออกกล้องก็ได้นะ เป็นในลักษณะของการใช้ออนไลน์ เพราะว่ามันมี The Star แล้วก็ The Sun โอ้โห พลังงานของ The Star แล้วก็ The Sun ค่ะ พลังงาน แห่งความอ่อนโยนแล้วก็หนักแน่น พลังงานแห่ง ความ มีเมตตา บำบัด ตัวเอง ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะดึงพลังงานของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มันเป็นพลังของคนที่เมื่อล้มแล้วลุกขึ้นเองได้ เมื่อท้อแท้หมดหวังกำลังใจก็สามารถที่จะดึงศักยภาพ ดึงเอากำลังใจหรือว่าสามารถที่จะปลุกพลังตัวเองด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมามากค่ะ ชีวิตของคุณน่ะอาจจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทั้งในเรื่องของสังคม เปลี่ยนตัวเอง พัฒนาตัวเอง หรือเขาเรียกว่าคนที่หาโอกาส นะคะ ให้กับตัวเองอยู่เสมอ มักจะเห็นเส้นทางมากกว่าคนอื่น คนเหล่านี้ล่ะค่ะ เมื่อมีประสบการณ์การใช้ชีวิตเขาเรียกว่าประสบการณ์การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมีมากมาย เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่คุณท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะเยียวยาตัวเอง ได้ด้วยตัวเอง บางคนชอบที่จะออกท่องเที่ยว ออกเดินทาง หาความสุขให้กับตัวเองเพื่อเป็นการปรับ balance ให้กับชีวิต บางคนอาจจะอยู่ในมุมสงบ แค่อยู่ในพื้นที่เล็กๆในบ้าน ห้องนอนนะคะ สวนหลังบ้าน สวนข้างบ้าน อยู่กับน้องหมาน้องแมว อยู่กับธรรมชาติอ่ะ คุณก็สามารถที่จะดึง นะคะกำลังใจตัวเองขึ้นมาได้ สามารถที่จะ บำบัดชีวิตของตัวเองได้ แล้วที่สำคัญหน่อยว่าคุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาน่ะ นะคะ มาเผยแพร่ นะคะ หรือเป็นเหมือนกับเป็น ต้นแบบ เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ ถึงความอ่อนโยน ถึงความเข้มแข็ง ถึงความทรงพลังในตัวคุณน่ะ โอ้โห พลังงานนะคะ พลังงานของคุณคือคนที่มีทั้ง The Star ทั้ง The Sun แล้วก็ Temperance เป็นคนที่มีความเป็นหยินหยาง เป็นคนที่มีพลังงานแบบ รู้เวลาในการดึงศักยภาพความแข็งแกร่ง แล้วก็รู้เวลาในการที่จะอ่อนน้อมเข้าหาคน หรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะคะ บางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ บางคนทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างประเทศ บางคนก็อาจจะนะคะกำลังคาดหวังอยากที่จะมีบุตร นะคะ หรือบางคนก็อาจจะกำลัง ปั้นตัวเองอยู่ พัฒนาตัวเองอยู่ กำลังเรียนรู้อะไรเพื่อที่จะมาต่อยอดนะคะ ทางโลกออนไลน์ ก็มีความเป็นไปได้ โอ้ พลังงานวันนี้ดีมากๆ ความประสบความสำเร็จของคุณหน่อยว่านะ คุณประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง แล้วการที่คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่ได้มาคือ ความ abundant ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ การหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง พอจะหมดก็มีมา พอหาจับทางได้ พอเห็นหนทางที่คุณจะสามารถไปต่อได้อะ มันจะมีสายสัญญาณมาบอกโดยการที่ มันจะได้รับผลตอบแทนมาแบบหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายอะค่ะ ไม่ใช่หลั่งไหลแค่เฉพาะสิ่งที่เป็นรูปธรรมในลักษณะของเงินทองนะ มันเป็นทั้งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการได้รับความเมตตา นะคะ การได้รับความรักความเมตตา การได้มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดคนเข้าหา นะคะ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ดูภายนอกเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งสงบ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ เป็นคนที่มีแผนการในใจในหัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้ว่าศักยภาพของตัวเองเก่งในด้านไหน แล้วก็ทุ่มเทเพียรพยายามทำอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะ ไม่ย่อท้อ บางคนก็อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่อาจจะมีลูกหลานบริวารที่เราต้องคอยดูแล แต่คุณสามารถที่จะ บริหารจัดการ คุณสามารถพาพวกเขาเหล่านั้น ผ่านพ้นเรื่องราว ผ่านพ้นความขาดความแค้นมาได้ จนณปัจจุบันนี้คุณกลายเป็นแบบคนที่มีพร้อมในเรื่องของการสนับสนุนจุนเจือทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งกายแบบ มีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่ว่ามันผลักดันให้คุณดูเป็นคนที่ ดูมีสไตล์อะ ดูเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ ดูเหมือนเป็นแบบบางคนนะคะ ใส่แค่ชุดแบบเสื้อยืดกางเกงยีนน่ะ แต่ว่าบุคลิกท่าทาง ทรงผมนะคะ ผิวพรรณหน้าตา มันเปล่งประกายออกมาน่ะ คนที่ประสบความสำเร็จเชื่อไหมคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ของที่แบบมีมูลค่ามหาศาลนะ แต่มันจะมีออร่าออกมา เนี่ยเห็นไหมคะ The Sun มันมีออร่า ของคนที่ มีความ proud มีความ shine มีความภูมิใจ เหมือนคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเก่ง ตัวเองมีประสิทธิภาพ ตัวเองสามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวอะไรมาได้ มันรู้สึกภูมิใจในตัวเองอะคนที่ทั้งภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองทุกคนเชื่อไหม มันจะมีเหมือนกับรัศมีของคนที่แบบมีความสุขอะมันเปล่งประกายออกมานะคะ คุณลองไปดูคนที่แบบเขาประสบความสำเร็จทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรออกมาแล้วแบบมีเมตตามหานิยมมีแต่คนอยากที่จะเข้าหาคุณไปดูนะคะ คนเหล่านี้เขาจะมีพลังดึงดูดค่อนข้างที่จะสูง อันนี้ก็คือพลังงานของคุณ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องการบริหารในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำแบบซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆจนเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว เกี่ยวกับออนไลน์ บางคนก็นะคะมีชื่อเสียงจากการทำเกี่ยวกับพวก Affiliate การซื้อมาขายไป การติดต่อสื่อสาร การเป็นคนกลาง หรือการใช้ตัวตนของคุณสร้างตัวตนของคุณขึ้นมานะคะ ทางโลกออนไลน์อะนะคะ คุณกำลังจะได้รับความนิยม หรือบางคนตอนนี้ได้รับความนิยมแล้วนะ เพราะว่ามันมี The Sun เข้ามาการันตีแล้วอะ หากใครที่กำลังไม่ได้รับความนิยมนะคะ สิ่งที่คุณทำมันกำลังจะเปล่งประกาย มันกำลังจะมีคนพบเห็นเหมือนกับดวงเปิดฟ้าเปิดอะค่ะ นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าตัวตนของคุณความสำเร็จของคุณเนี่ยนะคะ มีผลต่อใครบ้าง นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะCozy with ไพ่สำรับนี้นี่สวยมากเลยนะทุกคน ไพ่อันแรกเนี่ยเห็นไหมคะ ดูเป็นวินเทจวินเทจสวยงาม พอดีหน่อยจัดมุมห้องใหม่ค่ะ มุมโต๊ะใหม่ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยอาจจะมีการนะคะปรับแสงปรับอะไรอยู่ตลอดเวลาก็เอาเป็นว่านะคะขออภัยมาณโอกาสนี้จะแบบ พอมีแสงส่องเยอะๆ มันก็ไฟมันก็สะท้อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นแบบ ไม่สบายตาหน่อยก็เลยปรับตอนนี้น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วอะค่ะ อ่ะ มาดูกัน <laughs> นะคะ ความสำเร็จของคุณมีผลต่อใครหลายๆคนแค่ The Sun มาก็บอกแล้วว่า ความสำเร็จของคุณมันไม่ได้เกิดผลดีต่อ เฉพาะคุณนะ มันกระจายเป็นวงกว้างอะนะคะ The Star ดาวมันคือความหวังกำลังใจ มันคือชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ แล้วนี่ก็ราชินีถือเหรียญ ราชินีก็คือคนที่มีคนติดตาม มีคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือมีคนที่ต้องดูแลเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไม่แปลกที่พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย จะเป็นคนที่เมื่อล้มแล้วลุกเองได้เนี่ย พอประสบความสำเร็จมาน่ะ มันมีความเฉิดฉายไงคะ มันมีความเฉิดฉาย ถึงคุณจะเก็บความสำเร็จเอาไว้เงียบๆ แต่สักวันคนรอบข้างเขาก็รู้ค่ะ ความสำเร็จของคุณมันป่าวประกาศออกมาให้คุณได้เหมือนกับแบบมันถึงเวลาแห่งการเปิดเผยแล้ว <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดู โอ้ ควีน ราชินีถือไม้เท้า Seven of Pentacles The Fool โอ้ พลังงานดีจังเลยอะนะคะ ความสำเร็จของคุณ Nine of Pentacles เอ๊ะ Pentacle มาเยอะมากๆเลย เอ๊ะ หน่อย อ่ะ มาดูกัน ความสำเร็จของคุณนะคะ มีผลต่อใครบ้างนะคะ ดูจากพลังงานแล้วนะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่า อันดับแรกนะคะ การที่คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมานะพยายาม การที่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ให้เดินหน้าไปต่อเนี่ย คนแรกเลยที่มีผลคือตัวคุณเองล้วนๆเลยค่ะนะคะ เพราะคุณดูสิคะ 5 ใบอะออกมาเหมือนกับคนที่ไม่ได้อยากที่จะป่าวประกาศอะแต่ความสำเร็จมันป่าวประกาศให้คุณค่ะ คุณไม่ใช่คนที่ทำอะไรพอประสบความสำเร็จแล้วอยากที่จะโพธนาให้คนได้รับรู้ แต่อาจจะด้วยงานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันต้องได้เกี่ยวพันกับคนจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี The Fool มาเหมือนกับมาการันตีนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โดนจับจ้องจากใครหลายๆคนนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะการประสบความสำเร็จของคุณน่ะ คนที่ได้รับผลมากที่สุดก็คือตัวคุณเองอะค่ะ มันคือความมั่นคง มันคือความภูมิใจ มันคือการเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้อะ ฉันเกิดมาแล้วกว่าฉันจะมาอยู่ในจุดที่เปย์ตัวเองได้นะคะ อยากแต่งแต้มอะไรให้กับตัวเองก็ทำได้นะคะ อยากจะไปนั่งชิลนอนชิลที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันทำให้คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ถึงความสุขที่คุณนะคะ ความสุขความมั่นใจ เห็นไหมที่หน่อยบอกตั้งแต่ทีแรก ความสุขความมั่นใจ มันเป็นในลักษณะที่ ความสำเร็จของคุณน่ะ มีผลต่อใคร มีผลต่อคนรอบข้างที่พบเห็นและได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณค่ะ เขาสัมผัสได้ถึงออร่าแห่งพลังบวกในตัวคุณ แต่ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ เหนื่อยก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ท้อก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีความสุขก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หน่อยก็เลยไม่แปลกใจว่าบางคนน่ะประสบความสำเร็จทางโลกออนไลน์อ่ะ เพราะส่วนใหญ่มันเป็นเส้นทางการทำมาหากิน หรือว่าเส้นทางการใช้ชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องไปพบเจอผู้คนมากมาย แต่คุณก็สามารถหาหนทางของคุณได้อ่ะ The Star มันก็เลยเข้ามา มันเป็นในลักษณะของการขับเคลื่อน การ take action กับตัวเอง แต่มีผลกับใครหลายๆคน นะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือความสำเร็จของคุณนะคะ จะดึงดูดให้คนที่เขาเห็น ศักยภาพของคุณเข้ามา หากคุณทำเกี่ยวกับในเรื่องของการทำโลกออนไลน์นะ หรือใครนำอินเทอร์เน็ตนำโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องในธุรกิจที่ทำมาเพิ่มมาเติมเป็นอีกสายการบริการก็ได้ เพราะบางคนน่ะทำธุรกิจอยู่แล้ว แต่ด้วยสมัยเนี้ยคนน่ะ walk in เข้ามาหน้าร้านน้อยลง คุณก็ปรับโดยการที่คุณเอาทางโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณน่ะมันคือภาพลักษณ์ ที่ทำให้คนที่เขาจะ walk in เข้ามาน่ะ นะคะ เขาดูรีวิว เขาดูผลงาน เขาดูผลตอบรับต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาติดตามคุณ เข้ามาซื้อขาย เข้ามาเป็นลูกค้าประจำของคุณน่ะ นะคะ ความสำเร็จของคุณกำลังจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ลูกค้า นะคะ หลั่งไหลเข้ามา แล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ล่ะ ความสำเร็จของคุณน่ะนะคะ คนรอบข้างจะสัมผัสได้ค่ะ แต่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของคุณไหม เพราะดูจากลักษณะแล้วค่ะ 9เหรียญเอยก็รักความสงบนะคะ ฉันมีมากแค่ไหน ฉันก็ยังมีความสุขกับการที่ฉันได้นะคะ ชิลกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง หรืออยู่แค่กับในพื้นที่ของตัวเองอ่ะ ฉันอยากจะให้แค่คนในครอบครัวของฉันมีความสุข นะคะ หามาได้มากแค่ไหน ฉันก็ไปเที่ยวก็ไปกับครอบครัว สังสรรค์ก็อยู่กับคนในครอบครัว หรือว่ากับกัลยาณมิตรเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะคะ เพราะคุณเป็นคนไม่ใช่คนที่ป่าวประกาศไงคะ อย่างที่ว่าตั้งแต่ทีแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือความสุขของคุณ ความสำเร็จของคุณน่ะ หากใครที่ทำเกี่ยวกับคนจำนวนมากเกี่ยวกับโลกออนไลน์คุณจะดึงดูด นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็น partner เป็นกัลยาณมิตรเป็นสังคมใหม่ของคุณ ที่คุณก็ยังอยู่ในพื้นที่ของคุณแต่ว่าคุณจะมีสังคมใหม่ที่เกื้อหนุนคุณ เป็นสังคมที่เกื้อหนุนในเรื่องของธุรกิจสังคมที่เกื้อหนุนในเรื่องของสิ่งที่คุณลงไปโรงเรียนนะคะหรือพาตัวเองเข้าไปในจุดนั้นๆก็มีความเป็นไปได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความสำเร็จของคุณนะคะมีผลต่อใครหน่อยว่าเกี่ยวกับคนที่สำหรับใครที่ยังมีการ ทำงานอยู่นะเพราะว่ามีราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยอะค่ะ ความสำเร็จของคุณน่ะมันทำให้คนรอบข้างที่อยู่ในที่ทำงานหรือคนที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของการทำงานการ take action ต่างๆอะเขาสัมผัสได้ถึงพลังในตัวคุณจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ ก้าวก่าย นะคะใครในตอนที่ทำงานนะเป็นคนที่รับผิดชอบในเฉพาะเนื้องานของตัวเองอะแต่ความสำเร็จของคุณน่ะมันทำให้ใครหลายๆคนรับรู้ได้นะคะว่าถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองนะคะทำสิ่งต่างๆ ติดต่อนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแต่พอผลงานมันออกมาน่ะทุกคนก็รับรู้ได้นะคะคุณเป็นคนที่มีความเฉิดฉายคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ตอนที่ทำงานน่ะ นะคะแล้วยิ่งผลประกอบการออกมามันประสบความสำเร็จอ่ะคุณยิ่งกลายเป็นคนที่เหมือนกับแบบ เป็นตัวพ่อตัวแม่นะคะของสิ่งสิ่งนั้นน่ะนะคะมีความเฉิดฉาย เฉิดฉายแต่ก็รักสันโดษอยากทำงานออนไลน์แต่ก็รักสันโดษทำงานเกี่ยวกับต้องติดต่อผู้คนแต่ว่าคุณก็ใช้โลกออนไลน์เข้ามาแทนทดแทนการที่คุณต้องเดินเข้าหาการที่ ต้องให้คนเข้าหา คุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคุณก็ใช้ความสามารถของคุณน่ะในการส่งพลังงานออกไปส่งผลงานออกไปส่งความสำเร็จออกไปส่งสินค้าออกไปให้คนเขาหลั่งไหลเข้ามาโดยการที่นะคะใช้ทางออนไลน์นี่แหละเข้ามาเกี่ยวข้องทำยังไงก็ได้ให้คน เข้ามาหา ตัวต่อตัวนี่น้อยที่สุดแต่ว่าก็ดึงดูดให้คนเข้ามาหาคุณได้อะ คุณน่าจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ The Fool ชอบท่องเที่ยวกับตัวเอง กับเพื่อนสนิทกับกลุ่มก้อนเล็กๆกับคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันก็นะคะมันเป็นคำตอบของตัวมันเองอยู่แล้วแหละว่าความสำเร็จของคุณน่ะมีผลต่อใครมีผลต่อคนที่อยู่รอบข้างคุณที่คุณให้ความสำคัญเพราะคุณเป็นคนที่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วอ่ะคุณจะเปย์ให้กับตัวเองแล้วก็เปย์ให้กับคนรอบข้างคนที่คุณรักเท่านั้นคุณจะมีนะคะขอบเขตให้กับตัวเอง นะคะมีพื้นที่ให้กับตัวเองเสมอแต่คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่าถ้าคุณพาตัวเองออกมา จากพื้นที่ส่วนตัวเมื่อไหร่นะคุณจะเฉิดฉายยิ่งกว่านั้นค่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ ยิ่งเงียบยิ่งดึงดูด ยิ่งมีลับลมคมในยิ่งลึกลับ ยิ่งดึงดูดค่ะ เสน่ห์ของคุณคือยิ่งลึกลับ ยิ่งดึงดูด ยิ่งไม่พูดมาก ยิ่งเงียบ <laughs> ยิ่งมีแต่คนเข้าหา มันก็เป็นซะอย่างนั้น คุณลองสังเกตดูดาราหรือว่าซูเปอร์สตาร์ที่เขาแบบ ไม่ค่อยที่จะ สื่อสารในเรื่องของแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าโพสต์ไม่บ่อยอะนะคะ หรือว่าให้คนอื่นๆรู้ในชีวิตของตัวเองไม่บ่อย จะโพสต์เฉพาะในเรื่องของงานให้ติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ย คนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีเสน่ห์ลึกลับ จะมีพลังงานดึงดูดค่อนข้างที่จะสูง นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ ตรงกันบ้างไหมเอ่ยว่าแต่พลังงานวันนี้ดีมากๆเลยนะ ความสำเร็จของคุณอันดับแรกเลยคือมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่หันกลับมารักตัวเองมากขึ้น เปย์ตัวเองให้รางวัลตัวเอง หาความสุขได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ อันดับ2เลยก็คือคนรอบข้างคนที่คุณรักครอบครัวกัลยาณมิตร อันดับ3เลยก็คือนะคะ รอบนอกออกไป ยิ่งคุณเปิดตัวมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพาตัวเองออกสู่สายตาประชาชนมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะยิ่งดึงดูดมากเท่านั้น หากคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณกำลังวางแผน อยากที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการนะคะ สร้างตัวตนขึ้นมาทางโลกออนไลน์ทำเลยนะคะ คุณมีพลัง นะคะ คุณมีแสงในตัวนะคะทำไปสม่ำเสมอ ค่อยๆทำไป ค่อยๆปรับ เรียนรู้ไปค่ะ นะคะ หาสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัด เรียนรู้ไปแล้วสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ใช่อะค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความเฉิดฉายในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณถนัด มันก็จะดึงดูดให้คนเข้ามา ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็หน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความสำเร็จ แล้วขอให้คนที่กำลังฟันฝ่า หรือกำลัง take action อยู่ณตอนนี้ ขอให้สำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้นะคะ คนทุกคนล้มแล้วก็ลุกได้ค่ะ แต่ถ้าลุกได้ไวเนี่ย ยิ่งไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ไวกว่าเดิมค่ะนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย